อ่ะมาเบี้ยวหน่อยนี่ดูเกียไก่เว้ย โอ้กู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 ถูนเออ เออ จะแม่นไก่อ้อมอยู่บ้านนี่เออเข้าท่าเว้ย จับมา จีบัง จับมาจีบังแล้ว จีไก่
น้ำปั่นจะเทศขาด
ขามึง
อะดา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 
ตัวเด่น
เกลือไก่วันนี
อัน้นี้ผุ่นวะ
เกลือไก่วันนี
มา นี่เกีย
้
เออ
คือนางลงในไก่สิบ่ต่อตาบ่อีพอ
เขาท่าแห้งเว้ย
ไก่ต่อตาเด้อพอ
เกียไก่ เออมา โยนอีก
<laughs> ไปหน่อยแห้งๆไปนะ ไก่ต่อตาเด้อพอ
มาพี่มาพี่เอามาให้พี่
ไปใส่ละบาทนี่
เอาไหมมันกินพี่อย่าย่างหนีเอามา เออมา อืมถือไว้ มา มา ไปไถล่ะ มาแม่น่าน เอาหนีไกลละบาด มันสิได้กินบ่ มาเมียหน่อยจอมป่วนนี่
เอาไก่ลูก ไปเกี่ยอยู่พุ่น
คลิปนี้ขอขอบคุณครับ หนุ่มสีเกตบัตรของเราด้วยครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม